โยวันนี้ผมจะพามาดูรองเท้าสตาร์ทุกคู่ของผมนะครับว่ามีคู่ไหนบ้าง Let's go คู่แรกของผมนะครับ Adidas X Speed Portal นะครับโอ้โหตัวนี้เป็นสีที่จี๊ดจ้านโดนใจผมามากเลยสีส้มเวลาอยู่ในสนามน,นะโหแสบตายอย่างแน่นอน คู่ที่2 a d i d a s Predator Accuracy นะครับสีดำดูดูตัดด้วยสีชมพูบานเย็นนะคงสวยมากใครที่เป็นกองกลางต้องชอบอย่างแน่นอนคู่ <_ P ush> ที่3นะครับ Puma Ultimate a l t ต a คู่นี้เป็นสายสปีดอีกคู่นึงที่ผมใส่บ่อยที่สุดแล้วนะครับใครที่เป็นเท้าบานเนี่ยสามารถใส่ได้ด้วยนะและคู่ที่4นะครับ Adidas ส e c c ็กคลีซีนะครับตัวนี้สีขาวตัดสีเขียวนะบอกเลยว่าใส่แล้วเร็วเป็นบ้าเลย และคู่สุดท้ายนะครับ Adidas e x c l a s y Fast เหมือนคู่ที่แล้วนะครับแต่คู่เนี้ยสีฟ้าเป็นสีที่ผมชอบมากที่สุดแล้วเพราะว่าส่วนตัวผมเป็นคนชื่นชอบสีฟ้าอยู่นะพอใส่เนี่ยหล่อเท่ขึ้นมาเลยและเพื่อนๆเ,เนี่ยมีรองเท้าคู่ใจกี่คู่นะรุ่นไหนสีอะไรบ้างลองเมน์กันมาบอกข้างล่างหน่อยนะทุกคนนะผมอยากฟัง let's go